สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจ วันนี้งานซ่อมเครื่องยนต์นะในในฟอร์ดเลยนะครับ หลักๆเลยฟอร์ดเลยครับ ช่วงนี้ ฟอร์ดมีปัญหานะทำจากอู่อื่นมาก็ไม่จบ ซ่อมจากอู่ที่อื่นมาก็ไม่จบ หลายคันเลยนะครับ มีลูกค้าประจำเราเจ้าเดียวสีส้มสีส้มตรงนี้นะฮะ อันนั้นทำตั้งแต่เกียร์นะยันเครื่องนะครับ ทำกันมานานแล้วดูแลกันมานานแล้วสำหรับคันนั้นนะฮะ ส่วนคันนี้ สองจุดสอง นี่ก็มีปัญหาเรื่อง เครื่องยนต์เหมือนกันนะทำมาจาก อู่แห่งหนึ่งไม่จบ อะไหล่เทียบ ทั้งเครื่องเลยนะสำหรับคันนี้ จัดการ ทำใหม่นะอะไหล่เทียมมาทั้งนั้นเลยนะ ส่วน อีกคันหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูนะ Ford Fiesta นะครับ ปัญหา เครื่องยนต์ทำมันไม่จบนะ ประเก็นใส่ประเก็นตัดมานะฮะเดี๋ยวพาไปดู นะเฟียสต้าหรือเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ คันนี้ ใส่ประเก็นตัดมา นี่นะประเก็น เป็นประเก็นเทียมนะพูดหลายครั้งแล้วนะกับการ ทำเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ ไม่ค่อยจบนะคือคันนี้ ใส่หน้าเสื้อลงไปด้วยนะครับ ใส่หน้าเสื้อสูบนะฮะ เสื้อสูบโกง ฝาสูบใช้ได้อยู่สำหรับคันนี้ จะให้จบนะครับสำหรับคันนี้ต้องเปลี่ยน ท่อนตรงหรือว่าช็อตบล็อกตัวนี้นะครับ ลูกสูบถ้ามีการใส่นะครับ เขาต้องใส่หัวลูกสูบมาด้วย อ่ะ คันนี้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่หน้า เอ่อใส่หัวลูกสูบนะครับ นะแต่ไปเพิ่มประเก็นเอานะครับ ทีนี้กำลังอัดของเครื่องยนต์ไม่ได้นะฮะก็เลยเกิดปัญหา เกิดปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์มีเสียงดังนะแล้วก็รถวิ่งไม่ออกรถไม่มีกำลังนะครับ ชัดเจนนะครับ ลูกสูบ แหวนลูกสูบนั้นหลวมนะครับปลอกสูบหลวมนะครับ ทำไม่ตรงจุดนะเลยเกิดปัญหา เนี่ยทีมงานกำลังล้างอยู่ เราต้องเปลี่ยนนะครับ ท่อนตรงหรือ ช็อตบล็อกท่อนนี้นะฮะให้นะฮะฝาสูบเดิมนะครับฝาสูบใช้ได้นะ ฝาสูบเดี๋ยวเราเช็ครั่ว เช็ครั่วอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ พวกวาล์วพวกนี้นะครับ วาล์วไอดีเสียนะเดี๋ยวเช็ครั่วอีกที อ่ะส่วนลูกสูบนะครับ มันมากับท่อนตรงอยู่แล้วนะครับ แต่แหวนลูกสูบนะฮะเราจะเปลี่ยนนะครับ นี่ลูกสูบเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ จะล้างทำความสะอาดนะครับ ประกอบใหม่นะชัดเจนนะกับงาน ฟิตเครื่องสมฮอนเครื่องนะของเรานะครับถึงมานะเราจะรื้อดูใหม่แล้วก็ทำการเปลี่ยน แหวนลูกสูบนะครับ อ่ะส่วนปั๊มน้ำนะครับของแท้นะฮะตัวนี้เดี๋ยวจะถอดใส่ ถอดถอดใส่กับอีกเครื่องใหม่นะครับอ้าวทีมงานมาดูบอกเป็นของเทียมซะงั้นนะปั๊มน้ำ
ต้องเทียบดูนะ
อ่าเดี๋ยวเทียบดู ส่วนเสื้อวาล์วน้ำตัวนี้ ใช้ได้อยู่ โอลิง แต่ว่าท่อน้ำนี่บวมนะครับผม
มันเนียนแปลก
ท่อน้ำบวม ต้องไปเปลี่ยน นะครับ นี่ท่อตัวนี้ บวมตุ๋ยเลยเห็นไหมครับ เนาะขอดูหน่อยดิ
มันต้องเป็นสีดำใช่ไหม
นะ
เทียม
เทียมเหรอ
อืมไม่เหมือนละ
โอ้
ใบพัดมันต้องเป็นสีดำไม่ใช่
เทียม
เออใบพัด
งานเข้า
ไม่เหมือนนะเนี่ย
ของแท้เราใส่ไปยังเอามาดูดิ
เทียม
มีแต่ของเอซินนะของแท้ไม่มี
ขอ อ๋อ อ้าวเป็นของเอซิน
แท้เอซิน
ของเอซินก็ถอดทิ้งอยู่เลย
เออของเอซินก็ถอดทิ้ง
นี่เทียมดูเนื้อดิ
เทียมใช่ไหม
เนื้อมันเนียนเนียนเนี่ย
ใช่ เนื้อมันเนียน ของเทียมของแท้จะไม่เนียน
โอ
แท้มันจะหยาบหยาบ
้
ทุกทุกชิ้นเลยของฟอร์ด
ตายเลย
ของเทียนไม่เนียนทุกเนียนทุกอัน
นะของเทียมเนียนทุกอันนะครับ
เนี่ยมีตาด้วย
อ้าวเรามีปั๊มน้ำใหม่ไหม
ชัดเจนนะครับก็คือว่างานฟอร์ดนะเน้นแท้นะครับ
เฮ้ยเรามีสองอันนี่หว่า
เน้นแท้เน้นแท้จบกว่านะไม่งั้นคุณจะเสียเงินยับเงินย่อยเงินซับเงินซ้อนอย่างนี้แล้วเข้าให้ถูกอู่ด้วยนะครับอันเนี้ยสำคัญ แล้วก็อีกตัวหนึ่งในเฟียสต้านะระวังให้ดีนะครับ นี่ เครื่องยนต์มีเสียงดังเนี่ยปั๊มน้ำมันเครื่องนะฮะเวลาเร่ง เสียงมันแปลกๆนะครับต้องระวังให้ดีเรื่องปั๊มน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ส่วน Ranger Raptor นะฮะคันนี้เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ รอชุดสายไฟนะครับ อ่า พี ซี เอ็ม มาใช่ไหม แล้วก็โมดูลหัวเผามีแล้วนะครับ แต่ รอชุดสายไฟอยู่ ยังไม่ได้ประกอบเลย นะอู่ก็จะรกๆประมาณนี้นะฮะด้วย อะไรนะครับงานเครื่อง สี่ห้า คันเลยนะครับอยู่ตรงนี้เครื่องล้วนๆนะครับ อ่ะรู้ถึงสาเหตุกันไปแล้วนะครับกับงานซ่อมฟอร์ดนะทำไม ซ่อมแล้วไม่จบใช้ได้ แค่ ชั่วครั้งชั่วคราวนะแต่ไม่นานนะครับปัญหาเกิดจากหนึ่ง การใส่อะไหล่เทียบนะ หลักๆเลยนะฮะแล้วก็ เรื่อง สายหน้า ฝาเสื้อสูบสายหน้าเสื้อสูบนะครับจริงๆแล้ว ถ้ามีการใส่หน้า เสื้อสูบนะเราก็จะแนะนำให้ใส่หน้าหัวลูกสูบไปด้วยนะอย่าไปเพิ่มประเก็นนะครับ ถ้าเพิ่มประเก็นมาหนึ่งเรื่องเรื่องกำลังอัดเรื่องเครื่องยนต์ไม่มีกำลังนะครับ บางทีไฟโชว์นะตอนเนี้ยไฟเครื่องโชว์ด้วยนะครับ ระวังให้ดีนะแนะนำเลยใส่ หัวสูบไปด้วยแล้วก็สั่งประเก็นแท้มาใส่นะครับ เอาชัดเจนนะกับกับคลิปนี้นะกับเคสนี้ เคสป้านะไม่จบนะครับ ซ่อมมาจากที่อื่น โดนไปหลายหมื่นกลับมาแก้ไขใหม่นะครับกับอู่ของเรา โอเคนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยครับวันนี้สวัสดีครับผม